ชายสองคนเดินไปตามถนนด้วยกัน จู่ๆคนหนึ่งก็เห็นถุงเงินตกอยู่ เขาหยิบขึ้นมาแล้วร้องลั่นด้วยความดีใจ
เฮ้ข้าช่างโชคดีอะไรแบบนี้ เจอถุงเงินหนักๆแน่ๆ ต้องมีทองเต็มถุงเลย
เพื่อนของเขาหันมามองและพูดขึ้นว่า
อย่าพูดว่าข้าพบถุงเงินเลยนะ ควรพูดว่า เราพบถุงเงิน หรือเราช่างโชคดีมากกว่า เพราะเพื่อนเดินทางต้องแบ่งปันทั้งโชค และเคราะห์ด้วยกันนะ
แต่ชายที่เจอถุงเงินส่ายหน้าเร็วๆ
ไม่ไม่ข้าเจอมันเอง ข้าจะเก็บมันไว้คนเดียว
ยังไม่ทันที่เขาจะได้เก็บเงินเข้ากระเป๋า เสียงตะโกนก็ดังขึ้นจากฝูงชนที่วิ่งตรงมาหา
หยุดนะ เจ้าหัวขโมย
ชายที่ถือถุงเงินหน้าถอดสี รีบหันไปหาคู่เดินทาง
แย่แล้ว ถ้าพวกเขารู้ว่าอยู่กับข้า เราจะทำยังไงดี
เพื่อนของเขายักไหล่
เฮ้เมื่อกี้ถ้าไม่บอกว่าเรา งั้นก็ควรพูดว่าข้าแย่แล้วนะสิ
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ถ้าอยากได้สิ่งดีๆร่วมกันก็ต้องพร้อมจะแบ่งปันและช่วยกันยามเดือดร้อนด้วยนะคะ